ครับอ่ะพูดเลยเหรอ เรามาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้นะคะ วันนี้ที่ว่างของเรานะคะทาสีขาวขาวนะคะ
มาค่ะ เราจะมาทาสีกันค่ะ
ถ่าย เดี๋ยวหนูเป็นคนดูเอง
อย่างงั้นนะป้ามา มาเทกันเทกันเอานี่มา
อ่ะทาสีกันนะลูก เราบ้านเราน้ำท่วมนะครับก็เป็นผู้ประสบภัยนะ
หายเลยนะ
ทาอยู่ค่ะลูกไม่ต้องไปยุ่งอะไร แล้วเราก็ต้องมาทาสีกันวันนี้นะครับ
เมื่อไหร่จะกดให้หนูกดปุ่มใหญ่ๆได้
ไม่ต้องกดลูกไม่ต้องกดค่ะลูกไม่ต้องกดนะถ่ายดูถ่ายคลิปอยู่ อยู่เฉยๆอย่าซนค่ะลูกอย่าซนอย่าซนอย่าซน อย่าซนพ่อไม่ให้เล่นไม่ให้ทำไม่ให้ทำทำการบ้านเสร็จยังคะลูก
ลอง
ทำไม่เสร็จสิลูก
อ้าวพูดไม่เพราะเลย
ขอโทษค่ะ ปั๊มเสร็จยังเร็วๆจะได้ทาสีสวยๆงาม
ยังลูกยังไม่เสร็จลูกเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรกุกกัก
ป้าเอาของป้านี่มานี่มาใส่ตรงนี้หน่อยดิ
อ่ะแป๊บนึง บางบางเนาะ สองโทษโทษสอบถ่ายสองสามรอบเสียงอะไรคะน้ำมันนี่เลย
อืม
เดี๋ยวเถอะ คุณแม่โอ้ทาถึงข้างบนเลยเหรอ
ไม่มันไอ้นี่อันนี้ทากบครั้งเดียวก็พอแล้วข้างบนน่ะ เห็นไหมมันก็ยังดีกว่า
อันนี้ทาข้างบนไหมอ่ะ ทาข้างบนไหมหรือไง
เนี่ย อันเนี้ยสมควรทาเนี่ย
อ๋อ
ทาครั้งเดียวก็พอแล้วเนี่ยเห็นไหม
แล้วมันไม่ทาให้ถึงข้างบนไปเลยวะอย่างนั้น
มันไม่ถึงไม่ต้องถึงหรอก
จริงป้าถึงนะถ้าเอาให้ถึงแต่ว่ามัน
ยังไม่